พรรคอนาคตไกล
ยังไงจ๊ะ
เดิมเนี่ย <laughs> ทุกคนคิดว่าพรรคก้าวไกลจะไปใช้พรรคนี้นะฮะแต่ตอนหลังเป็นถิ่นกาขาวชาววิไล
อืม
เขาก็ออกมาวิเคราะห์เลยว่าเอาไหนคุยนักหนาไงว่ายิ่งยุบยิ่งโตเลือกตั้งซ่อมราชบุรียังไม่ชนะเลย
อืม
นะครับ
อืม
โดยคนที่ออกมาพูดคือนายภานุวัฒน์เอกพลกุลนะครับนายทะเบียนพรรคอนาคตไกล นายภานุวัฒน์บอกว่าก่อนหน้านี้แกนนำพรรคประชาชนหลายคนมั่นอกมั่นใจว่าจะปักธงในจังหวัดราชบุรีได้อย่างแน่นอนโดยเชื่อว่าได้แรงหนุนแรงสงสารจากการที่พรรคก้าวไกลเนี่ยถูกยุบมานะครับโดยจะใช้กลยุทธ์ในการหาเสียงด้วยโซเชียลมีเดียแต่กลับถูกโซเชียลมีเดียย้อนสอนเป็นผลร้ายกับฝ่ายตนและจะมาแก้ตัวว่าใช้ระยะเวลาหาเสียงนั้นสั้นเกินไปเป็นเรื่องตลกทางการเมืองไหมล่ะ หากพิจารณาจากทฤษฎีที่พูดขยายความกันว่าพรรคก้าวไกลยิ่งยุบยิ่งโตเป็นเพียงวาทกรรมทางการเมืองใช้ไม่ได้กับบริบทการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะประชาชนเขารู้ทัน เพราะความเสื่อมศรัทธาหากพลพรรคของพรรคประชาชนยังฝันเฟื่องยักใหญ่ยักไหลแล้วไปต่อกับมาตรา 112 มันจะเป็นตัวแปรถึงการเมืองสนามใหญ่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะคู่แข่งจับทางได้ถูกแก้เกมได้ทุกดอกและทิศทางการเมืองปี 2570 การเปลี่ยนม้ากลางศึกของพรรคเพื่อไทยโดยดึงพรรคร่วมข้ามขั้วข้ามอุดมการณ์สร้างความนิยมทางการเมืองด้วยนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตหันมาแจกเงินสดแทนจะทำให้ความนิยมของพรรคเพื่อไทยเพิ่มสูงขึ้นแต่ในมิติทางการเมืองหากคุณทักษิณผู้เป็นบิดานายกเข้ามายุ่งเกี่ยวและสั่งการจะทำให้พรรคเพื่อไทยตกเก้าอี้ลำบากเพราะคุณทักษิณนั้นเป็นบุคคลภายนอกพรรคไม่สามารถเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยได้จะเห็นมีการจองกฐินล่วงหน้าตั้งแต่รัฐบาลยังไม่บริหารราชการแผ่นดินเลย ต่อจากปรากฏการณ์พรรคก้าวไกลแปลงร่างทรงเป็นพรรคประชาชนจะให้ว่ากระแสลดลงยิ่งยุบยิ่งไม่โตเพราะประชาชนเขารู้ทันว่าพรรคการเมืองนี้เขาคิดอะไรกับสถาบันถ้าย้อนดูสถิติหลายสนามอบจ.ที่ผ่านมา10 จังหวัดแล้วนะแพ้ราบคาบทุกจังหวัดเลยนะแม้ไม่ได้ส่งในนามพรรคก็ตามแต่ในทางพฤตินัยให้ประชาชนเขาตัดสินกันเองความเสื่อมของพรรคประชาชนส่งผลกระทบต่อการเมืองสนามใหญ่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนกับพรรคประชาธิปัตย์ที่ตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลอุดมการณ์ข้ามขั้วเก็บไว้ในลิ้นชักก่อน ส่วนที่นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือนายเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนประกาศกร้าวในวันเข้ารับตำแหน่งว่าจะจัดตั้งรัฐบาลพรรคประชาชนเพียงพรรคเดียวก็เป็นการฝันกลางวันฝันกลางอากาศโอกาสเป็นไปได้น้อยมากและยากมากเพราะสมัยหน้ามีตัวแบ่งหลายพรรคการเมืองและพรรคอนาคตไกลเองก็พร้อมจะท้าชนทุกพรรคเชื่อว่าพรรคประชาชนสมัยหน้าอาจได้เพียงหยิบมือหลักสิบไม่ถึงหลักร้อยเหมือนการเลือกตั้งปี 2566 ที่ผ่านมานะครับ
อืม
แกก็ว่าอย่างนี้